แม่ดวงดาวจ้า
แม่ดวงดาว
สูง142จ้า
ใส่ช้างอุดรไว้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้เฮาอยู่กับคุณพี่ปานเนาะ
จ้า
ครับมีสายตังมื้อนี้ อยู่บ้านใดวะพี่ปาน
อยู่บ้านหนองทุ่มตำบลบางหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นจ้า
ครับมื้อนี้มีจักตัวครับมื้อเนี่ย
เปิดตัวหนึ่งจ้า
เป็นสายตัง
นี่
เป็นโมล่าออกไทยเนี่ยแหละพี่น้อง ชื่อว่าแม่หยังครับ
แม่ดวงดาวจ้า
แม่ดวงดาวความสูงแล้วเท่าไหร่
สูง142จ้า
142ประกันเลยป่ะ
ประกันเลยจ้า
ครับเป็นควายโมล่าใหญ่แต่ว่าที่ออกไทยแน่แล้วล่ะพี่น้อง แม่หยังก็
แม่ดวงดาว
แม่ดวงดาวนี่ เราได้ลูกจากตัวแล้วเหรอ
อันลูกสามในท้องจ้า
ลูกสามในท้อง
แม่นผสมช้างอุดรไว้
ตอนนี้ผสมได้จากมือแล้วครับ
หาก็ได้10 กว่ามือจ้า
เป็นควายโมล่าใหญ่เด้อพี่น้อง10 พฤษภา เมื่อนี้วันที่20ปกติว่าแม่นได้10
20 22 21ได้
ได้11 12มือแล้วพี่น้อง ได้ช้างอุดรไว้ ไปรุ่นเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ช้างอุดร หูปะ
หู้จ้า จับได้ใบได้
ครับ ยืนงามพี่น้อง ผู้ใดมักสายตัง เบอร์โทรศัพท์นะครับ
093
093
468
468
7313
7313ครับ ราคานี่ต่อรองได้บ่ครับ
เปิดไว้อัน12,900จ้าราคาต่อรองได้
เปิดไว้129,000เนาะ
จ้าราคาต่อรองได้
ราคาต่อรองได้ โมล่านี่นุ่มน้ำนุ่มเด้อพี่น้อง นุ่มแล้วดีอยู่เพราะว่า สองเต้าข้างหลังยาวๆนี่เพราะว่าน้ำนุ่มดีโมล่าย่างหนาเลยพี่น้อง คันติดช้างอุดรนี่บ่ธรรมดาควายแม่น เปิดไว้เท่าใดก่อนพี่ปาน
12,900จ้า
29,000
ราคาต่อรองได้
ครับ ไว้เป็นตะเลี่ยงอยู่พี่น้อง เป็นโมล่าหูอยู่
ราคาต่อรองได้ <laughs> ถ้ามาฮอดมาถึงก็ลดได้อยู่จ้า
ครับ สั่นก็ไว้ส่ำนี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ